วันนี้จะพาทุกคนไป ฝังหมุดนะครับผม ฝังหมุดให้ ADV350 นะ
ADV สามห้าศูนย์ นะครับเจาะหมุดนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับองศาชามหมุดที่เราจะเจาะนะครับเพื่อไม่ให้ตัวสองตัวนี้มันแยกร่างออกจากกันชามก็จะมีชามใส่เม็ดนะครับช่างจิ้งจะเน้นชามสององศาหรือเรียกว่าชามทูริง เป็นจุดที่ดีที่สุด
ครับ
ช่างกิ้งก็จะรู้เพราะช่างกิ้ง
เคยทำมาเยอะ
test ใช่ใช้งานอยู่ประจำ
ครับ
ออกทริปเดินทางไกลอยู่ประจำเราก็จะเจาะทั้งหมด หกรู แบบนี้อ่า
โอเคครับทุกคน วันนี้อยู่กับสองเราเล่าเรื่องเลยนะครับ วันนี้ผมมีนัดจะไปทำรถนะครับ ตอนนี้รถของเรานะครับวิ่งมา เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรแล้วนะครับ เห็นมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ บอกว่าช่วงประมาณ แปดพัน นะ หมุดของรถจะขาดนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจนะ เพราะว่าขี่ไปต่างจังหวัดบ่อยนะครับผม วันนี้ก็เลยถือโอกาสจะไปย้ำหมุดนะครับผม นัดช่างไว้ตอน สิบโมงนะครับ ตอนนี้ก็ แปดโมงครึ่งแล้ว ตั้ง จี พี เอส เรียบร้อยนะครับผม ได้เวลาออกเดินทางครับผม พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ตอนนี้เวลา แปดโมงสี่สิบ แล้วนะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับผม รถก็ค่อนข้าง เยอะนะครับ บรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนจะตกนะครับผม นัดช่างไว้ สิบโมงนะครับ ถนนเริ่มโล่งแล้วครับผม มุ่งหน้าเส้นนี้ไปพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ความรู้สึก ค่อนข้างเย็นนะ เหมือนฝนจะตกนะครับ วันอาทิตย์แบบนี้น่าจะทำความเร็วได้นะ จี พี เอส จับไว้คือ หนึ่งชั่วโมงถึงครับ ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มสดใสแล้วครับ มีท้องฟ้าเป็นสีฟ้าให้เห็นนิดนึง ตรงไปนครปฐมนะครับ พุทธมณฑลสายสี่ครับผม เราจะถึงตอน สิบโมงพอดีเลยนะครับ กับบรรยากาศวันอาทิตย์นะครับผม รถโล่งๆครับ ถนนโล่งๆ เหมือนฝนจะตกด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถผมเนี่ยวิ่งได้ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรแล้วนะครับ เห็นเพื่อนๆบอกว่า หลายๆคนนะ มีเสียงแตกครับ บางคนก็บอกว่า ย้ำดี บางคนบอกว่าย้ำ ไม่ย้ำดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ของผมนี้ ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ เพราะว่าขี่ต่างจังหวัดแล้วก็ขี่ท่องเที่ยวบ่อยๆนะครับ ผมก็เลย เสริมความมั่นใจมา ย้ำหมุดซะหน่อยนะครับผม บางคนก็บอกว่าถ้าย้ำไปแล้วเนี่ยจะหมดประกันนะครับ เรื่องประกันผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะ สมมติว่าไปท่องเที่ยวแล้วไปพังในป่าหรือว่าไปเป็นอะไรที่เราไม่สามารถถอดได้อย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเป็นปัญหาสำหรับผม ผมก็เลยต้อง ย้ำหน่อยครับ เพราะว่ารถของผมเนี่ยเป็นรถล็อตแรกเลยนะ เป็นรถที่ออกร้อยคันแรกที่มอเตอร์โชว์นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ขี่มาก็ยังไม่มีอาการอะไรนะ แต่แค่เสริมความมั่นใจแค่นั้นเองนะครับ โอเค ผมโม้มาเยอะแล้ว ออกเดินทางกันต่อครับผม ข้ามสะพานตรงนี้ไปนะครับ ไปพุทธมณฑลสายสี่นะครับ แล้วก็จะเข้าเส้น ปิ่นเกล้านะครับ ตอนนี้อยู่เส้นพุทธมณฑลสายสี่นะครับ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ช่วงเช้าๆแบบนี้ วันนี้ต้องเข้ากรุงเทพด้วย ไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับถนนกรุงเทพนะครับผม ซ้ายมือเป็นพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ตอนนี้เราขี่มาถึงพุทธมณฑลสายสี่แล้ว ขึ้นสะพานนะครับ มหิดลศาลายานะครับผม นี่นะครับ ใครจะมาเรียนก็ตรงนี้นะครับ มมหิดลครับ มุ่งหน้าไป ปิ่นเกล้านะครับ จี พี เอส ให้เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ สะพานพระรามห้าเหรอ ถนนงามวงวานนะครับผม เดินทางตามเส้นทางนี้ไปประมาณ สิบสาม กิโลเมตรครับผม ทุกคนตอนนี้เราจะเจาะเข้าใจกลางกรุงเทพแล้วนะครับ เห็นตึกรามบ้านช่องข้างหน้านะครับผม ก็จะข้ามแม่น้ำตรงนี้ไปนะ บ้านนอกเข้ากรุงอย่างผม หลงหรือเปล่านะครับวันนี้แต่ไม่น่าหลงครับเพราะว่ามี จี พี เอส นำทางอยู่นะ นี่ครับ นี่นะครับแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงนี้หน้าฝนนะน้ำเยอะหน่อยนี่นะครับเจาะเข้าใจกลางกรุงเทพแล้วนะครับผม ของเรายังคงตรงไปนะ กลัวอย่างเดียวคือวิ่งหลงขึ้นทางด่วนนะครับนี่ครับเจาะเข้าใจกลางกรุงเทพนะตึกรามบ้านช่องใหญ่โตมากครับ โอ้ยบ้านนอกเข้ากรุงครับผมเนี่ย ปกติไม่ค่อยได้เข้ามาในกรุงเทพปานไหนครับ แลนอยู่แต่ในสมุทรสาครครับเอ้า ตกสำเนียงอีสานบ้านเจ้าของอีกแล้ว โอเคครับผมก็จะ เว้าปนกันแบบนี้นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไป ฝังหมุดนะครับผมฝังหมุดให้ ADV350 นะขึ้นบนหรือลงล่างครับนี่ จี พี เอส บอกว่าให้ไปข้างบนได้ ไม่โดนจับใช่ไหม ไปกัน ของเรายังตรงไปนะตอนนี้นี่ครับตึกสูงมาก บ้านนอกเขากรุงนี่ลีผมเนี่ย ตื่นตาตื่นใจเมื่อเจอตึกใหญ่ๆสูงๆมองไปทางไหนก็เหมือนกันไปหมดโอ้มีรถไฟฟ้าครับ อันนี้สายสีม่วงเหรอ โอ้เข้าเจอ ถนน รถติดแล้วครับ เหลืออีกยี่สิบแปดกิโลเมตรครับผม ทางร้านเขา แชร์ location มาให้นะครับ น่าจะไม่หลง แต่ถ้า search ใน จี พี เอส เองอาจจะหลงได้นะ ไปออกเดินทางกันต่อครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่เส้นถนนนวมินทร์นะครับอีกสิบสามนาทีก็ถึงแล้วนะครับ ร้านช่างกิ้งนะ มุ่งหน้าบางกะปินะครับ ของเรายังตรงไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนน้ำท่วมนะครับ ระวังถนนลื่นนะครับผม ใกล้ถึงแล้วเจ็ดนาทีครับ เลี้ยวขวาตรงไฟแดงนะครับเราต้องเข้าขวาไว้ก่อน เลี้ยวขวาข้างหน้าตรงนี้นะครับ คู่ขนานกาญจนาภิเษกบางกะปินะครับผมขวามือนะครับ เข้าไปขวากันเยอะเลย ตามเพื่อนๆไปเลยครับ ไปครับถึงคิวเราแล้วออกตัวกัน ผมจำได้ว่าผมเคยมาซื้อบลูทูธแถวนี้ เราเข้านวมินทร์สี่สิบสองนะครับ ใกล้ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วทุกคน <laughs> ใช่ใช่ สวัสดีครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับสองเราเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ผมเดินทางมา ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ร้านของช่างกิ้งนะครับผมสวัสดีช่างกิ้งครับ
ช่างกิ้งครับผม ช่างกิ้ง
อ่านัดช่างไว้นะครับ ก็คือจะมีทำหมุดนะครับหมุด
ครับ
เขาเรียกตัวนี้เขาเรียกอะไรครับ อันนี้ไม่ค่อยรู้
เอ่อเจาะหมุดหลังกันขาด
อ๋อกันขาดครับแล้วก็จะมีปรับองศา
ครับ ปรับองศาชามก่อนอื่นนะครับต้องขอสวัสดีด้วยนะครับสำหรับ
ครับครับ ครับผม ครับผม
เพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ช่างกิ้งก็ได้รับเกียรตินะครับ
ครับ
ได้ทำรถเจ้า ADV350 นะครับก็จะมีเรื่องของการเจาะหมุดนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับองศาชามเพราะจริงๆแล้วช่างกิ้งก็ทำแนวสไตล์ touring อยู่แล้วนะครับทางนี้ก็
ครับ
มาให้ความรู้ด้วยละกันนะครับอันดับแรกเลยคันนี้ก็จะมาเจาะหมุดนะครับเจาะหมุดเนี่ยหมายถึงว่าตัวนี้นะครับหมุดที่เราจะเจาะนะครับเพื่อไม่ให้ตัวสองตัวนี้มันแยกร่างออกจากกันแต่ตัวนี้นะครับมันขาดออกจากกันแล้วนะครับมีการเจาะไปแล้วนะครับเห็นไหมฮะ
ครับ
มีการเจาะไปแล้วมันโอกาสขาดมีไหมมันจะคอนอย่างนี้เลยครับ
ครับ
อันนี้คือเนื่องจากว่าหมุดตัวนี้มันเริ่มที่จะขาดแต่ลูกค้าไปย้ำมา
ครับ
ซึ่งตัวนี้ทำจากที่อื่นมาต่อไปเดี๋ยวเราจะทำสไตล์ของช่างกิ้งเลยจะมีการเจาะหมุดทำเกลียวแล้วก็เชื่อมนะครับหนึ่งจุดนะครับที่เราจะจะต้องทำต่อไปครับเรื่องของชามนะครับชามก็จะมีชามใส่เม็ดนะครับชามใส่เม็ดเนี่ยนะครับเอ่อช่างกิ้งจะเน้นชามสององศาหรือเรียกว่าชาม
ครับผม ครับผม ครับ
touring เพราะว่าช่างกิ้งเน้น touring ไม่ได้เน้นซิ่งเน้นแว้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เรื่ององศาชามตัวนี้มันก็จะมีผลนะครับองศาชามเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเงามีด้านคำว่ามีเงามีด้านเนี่ยมันแตกต่างตรงไหนเวลาเราเอาสายพานขึ้นเนี่ย สายพานเขาจะเดินเบาตรงนี้เวลาเราเปิดคันเร่งปื๊ดขึ้นมาสายพานเขาก็จะมาเรื่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยพอถึงด้านปุ๊บตัวนี้แหละครับมันเหมาะสำหรับเดินทางไกลมันจะ drop เรื่องของรอบลงมาได้ทำให้อัตราเร่งในรอบท้ายๆเนี่ยเดินค่อยๆไหลไปเงาๆเนี่ยมันเหมาะสำหรับช่วงขึ้นเขาเวลาเปิดขึ้นเขาเนี่ยสายพานเขาขึ้นมานิดเดียวเองครับ
ครับ ครับ
ขึ้นไปขึ้นมาลงไปขึ้นไปขึ้นมาตรงนี้จะเหมาะมากนะครับตัวหนึ่งนะครับส่วนด้านในอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านในด้านในเนี่ยนะจะเห็นว่ามีการเปิดร่องเม็ดอยู่
ครับ
ทั้งหมดเลยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าไอการแค่เปิดร่องเม็ดเนี่ยมันก็แค่เปิดร่องเม็ดเพื่อให้เม็ดเดินทางได้สูงขึ้นถูกครับเดินทางได้สูงขึ้นก็จริงแต่มันจะต้องมีองศาของเขานะครับสังเกตเห็นไหมว่าองศาเนี่ยของเขาเนี่ยมันจะช้อนไปแบบนี้แต่ถ้าเกิดเดิมๆเขาเนี่ยมันอยู่แค่นี้เดี๋ยวเราเปิดชามเดิมดูแล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูอันนี้เดิมๆนะฮะเห็นไหมฮะเดิมๆฝุ่นยังเยอะอยู่เลยนะครับเดี๋ยวยังไงต้องมีการทำความสะอาดนะครับอันนี้เรื่องของชามนะครับชามก็จะมีรอยสึกและขนาด
ครับ ครับผม ครับ
แปดพัน โลนะ
ครับผม
สึกแล้วโอเคเดี๋ยวปรับหน้าใหม่ก็เป็นของใหม่แล้วนะครับอ่าตัวนี้ก็คือชามเดิมนะครับชามเดิมตัวนี้แหละครับที่ชอบขาดนะครับ
ครับ ครับ
ชามเดิมไอ้ตัวนี้เป็นรหัส วี หนึ่ง นะครับ ชามตัวนี้นะครับมันจะมีรหัสของเขาคือ วี หนึ่ง วี สอง แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็สามล่าสุดก็คือสามครับ
ครับ
โอเค ตัวนี้ก็ชามฝุ่นเยอะเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็มีการปรับองศาเซาะร่องเม็ดอะไรต่างๆนานาโอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปลุยข้างในกัน
ครับผมครับผม โอเค ได้ครับผม
ไป ตัวนี้เรียกว่าการเปิดร่องครับเพื่อให้เม็ดเดินทาง ได้ไกลขึ้นสายพานขึ้นได้สูงขึ้น การเปิดร่องเม็ดพวกนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละร้านนะครับว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีสูตรของเขาส่วนของช่างกิ้งเองเนี่ยช่างกิ้งก็จะเปิดแนวแบบ touring
ครับ
นะครับแนว touring ก็คือเน้นใช้งานเดินทางไกลท่องเที่ยว ส่วนแนวซิ่งก็จะเปิดอีกแบบหนึ่งครับเพื่อให้รถได้มีกำลังชาร์จได้มากขึ้นเพราะว่ารถซิ่งเนี่ยเขาจะมีเรื่องของเฟืองท้าย นะครับลิ้นเร่งท่อต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวพันด้วยฉะนั้นก็จะเปิดอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนรถออโต้สายพานนะครับคือรถมาแล้วเนี่ยเราเองทำอะไรก่อนอันดับแรก อันดับแรกเลยต้องทำชามก่อนเลยยังไงยังไง
ครับ อ๋อต้องทำชามก่อน
อ่าทำชามก่อนเลยอันดับแรกเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับเพราะว่า ชุดชามเนี่ยเปรียบเสมือนชุด ชุดโซ่สเตอร์นะครับมีการทดกำลังต่างๆนานานะครับฉะนั้น รถออกมาใหม่เนี่ยทำชามก่อนเลยแล้วค่อยไปทำท่อทำลิ้นทำอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพื่อให้อัตราเร่งที่ดี torque ดีติดไม้ติดมือดีความเร็วขึ้นเลขไมล์เพิ่มขึ้นก็ตัวนี้เลยครับ
ครับ
โอเคต่อไปการกลึงองศาตัวนี้ทั้งจริงก็จะกลึงเป็นกลึงสององศา
ครับ
นะโอเค เราจะเห็นรอย ด้านๆอยู่นั่นเกิดจากสายพานมันกินเข้าไปเราจำเป็นที่จะต้องล้างเพื่อให้หน้ามันเรียบนะครับเพราะว่าอายุการใช้งานอยู่ที่ แปดพัน โลและ แปดพัน แปดพัน โลเนี่ยชามมันสึกลงไปเนื่องจากสายพานมันกินลงไปเห็นนะฮะจะจะมีรอยด้านๆอยู่นั่นแหละครับเกิดจากสายพานมันกินเลยทำให้ชามมันสึก
ครับ ก็คือเราต้องล้าง ล้างหน้าชามก่อน
อ่าใช่ครับเราพอพอมันสึกปุ๊บเราก็เอาชามเนี่ยมามาปรับองศาได้เลย
ครับ
นะครับไม่ต้องซื้อชามใหม่นะครับเปลืองตังเราเอามาปรับมันก็จะเป็นของใหม่แล้ว
ก็ก็เป็นของใหม่เลย
ใช่ครับนี่ครับหน้าเรียบแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้คือองศาแรกเดี๋ยวเราจะทำองศาที่สองต่ออันนี้ก็คือเราปาดหน้าหน่อยเพื่อความสวยงามนะครับ อ่า ครับ นะฮะสององศาเราก็ ใช้กำหนดเอาเนื่องจากว่าช่างกิ้งได้ลองแล้วว่าจุดไหนอ่ะเป็นจุดที่ดีที่สุด
ครับ
ช่างกิ้งก็จะรู้เพราะช่างกิ้ง
โอเคทำมาเยอะ
test ใช่ใช้งานอยู่ประจำ
ครับ
ออกทริปเดินทางไกลอยู่ประจำ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับชามสององศา หรือชาม touring
ครับผม
เน้น touring อย่างเดียวเลยเน้นใช้งาน touring เห็นไหมครับ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนการเจาะชามนี่นะครับก็ต้องมี จุดนะครับหรือจุดศูนย์ตาย
ครับ
นะครับถ้าเราไปเจาะซีซัวมันก็ไม่ได้เพราะว่าโอกาสที่ชามมันแกว่งชามเสียศูนย์มันมี นะครับฉะนั้นเราจะต้องใช้เครื่อง เรียกว่าหัวแบ่ง
ครับ
นะครับในการเจาะหรือหาลงกลึงเจาะนะครับจะดีกว่า
อ๋อก็คือจะแบ่งก็คืออย่างหมุดขาดนี่เขาขาดกันเยอะเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหขาดตั้งแต่เมื่อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสิงหาปีหกห้า
ครับ
ไล่มาเรื่อยๆเลยครับฉะนั้นทำกันดีกว่าแก้ครับเกิดว่ามันขาดกลางทางมาอะไรมาปัญหาเกิดครับต่อไปเราก็จะเป็นการแบ่งละ เจาะละ เราก็จะเจาะทั้งหมด หกรู การตัดเกลียวต้องตัดเกลียวทั้งหมดหกรูด้วยกันนะครับ
ครับ
พอตัดเกลียวเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาทำ paper รับหัวน็อตอีกทีหนึ่ง
อ๋อขันเกลียวเข้าไปได้เลย
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็ค่อยไปเชื่อมอีกทีหนึ่ง
ใช่เชื่อมปิดอีกทีหนึ่ง
ครับ
กันมันหลุด แบบนี้อ่า
อ๋อสวยงามครับเนียนกริบ
ดูนะอันนี้ แปดพัน โลเนาะ
ครับ ฝุ่นเยอะมาก
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการประกอบและไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้ก็เหลือแต่ประกอบอย่างเดียวการประกอบก็ รื้อมายังไงก็ประกอบไปแบบนั้น จำง่ายๆครับรื้อมาแบบไหนให้ประกอบไปแบบนั้นเลย
ก็ใส่แบบนั้น
ตัวนี้ข้อ พอยิงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เราก็มาทดสอบแล้วนะครับสายพาน เปิดกุญแจ นี่ครับอย่างที่บอกตั้งแต่แรกสายพานชามปรับหน้าที่ดี
ครับ
สายพานจะต้องตึงเห็นไหมครับ
ครับ
มันจะไม่ไม่ตีแข็งเวลาสตาร์ทรถมันจะตีแข็งแก๊กแก๊กแก๊กตัวเนี้ยเกิดจากหน้าองศามันแหลม
อ๋อ อ๋อคือมันจะฟาดตัวนี้
ใช่ หรือเรียกว่าสายพานตีแข็ง
ครับก็สามจุดครั้ง
โอเคเรียบร้อยประกอบแล้ว
ครับผม ครับ เรียบร้อย
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ทั้งหมดแล้วก็อย่างที่ว่าไว้นะครับ ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจาะหมุดชาม แล้วก็เรื่องของการปรับองศาชาม การปรับองศาชามให้อารมณ์แบบไหนแตกต่างกันยังไง แนวซิ่งกับแนวทัวริ่งมันแตกต่างยังไง ก็มีตั้งแต่หัวเรื่องไปแล้ว แล้วก็เรื่องของการเจาะหมุดชามว่าเจาะเพื่ออะไรทำแบบไหนอะไรยังไงพวกนี้นะครับ
ครับ
เราก็สามารถที่จะนำไปทำเองได้ หรือถ้าใครเป็นช่างใครมาดูคลิปนี้หรือรีวิวนี้ เราก็สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้
ครับ
นะครับ อย่างน้อยเราก็สร้างอาชีพให้กับช่างทุกๆคนที่รักอาชีพมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน ฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของการดูแลเครื่องยนต์การอะไรต่างๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิป YouTube มาได้เลยนะครับอยากให้
ครับ ครับ ใต้คลิปนี้หรือว่า ครับ
ทางช่องเขาให้รีวิวแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ครับ
ทางกิ้งยินดีที่จะสอนให้นะครับ
ครับผม
โอเคสำหรับอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
ก่อนปิดเบรกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวช่างกิ้งจะสอนวิธีการกั้นหายใจ เรื่องของเบาะ
การหายใจ ครับ
เบาะตอนนี้มันมันต่ำใช่ไหม
ครับผม
คราวนี้เราแค่กั้นหายใจ กั้นหายใจยังไงหนึ่งสองสาม
อ๋อ ดันขึ้นไป
สูงไหม
ครับ สูงขึ้นเยอะเลยครับ
สูงแล้วนะ
ใช่
ไม่ต้องเสียตังค์เพราะเมื่อก่อนเนี้ยเราจะต้องมีการตัดต่อเชื่อม แต่ตอนนี้ไม่ต้องแค่กั้นหายใจ
อ๋อ แค่ดันมันขึ้นไป
เงินไม่ต้องเสียอะไรเลยเห็นไหมฮะเรียบร้อยเลยสูงไหม
สูงครับ
นะจบแล้วแค่นี้แหละครับโอเคสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เราทำรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เรามาทำวันนี้นะ มีฝังหมุดนะครับ ฝังหมุดชามหลังนะ เพลาหลัง นั่นแหละครับ ผมเรียกไม่ถูกนะ ก็ได้ให้ช่างกิ้งช่วยอธิบายแล้วก็วิธีทำให้นะครับ แล้วก็มีปรับองศาชามนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปลื้มที่สุดก็คือเจอ เอฟ ซี นะครับผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาทักทายนะ เป็นครั้งครั้งแรกเลยนะครับ ที่ที่เจอ เอฟ ซี ครับผมขอบคุณมากเลยครับ ก็ตอนนี้น่าจะเดินทางกลับนะครับ องศาชามที่เราทำมานะครับ เป็นองศาของการวิ่งทัวริงนะครับผมก็คือรอบต้นเนี่ยจะมาเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็รอบปลายเนี่ยก็สามารถไหลได้เรื่อยๆนะครับผมจะทำให้เราขี่สนุกขึ้นนะครับ ช่างกิ้งก็ได้อธิบายวิธีการทำแล้วก็การใช้งานขององศาชามแล้วนะครับผม ถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่เพจของช่างกิ้งได้นะครับ GLP Racing นะครับผม รู้สึกรอบมาเร็วขึ้นครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ในการเดินทางนะ เพราะว่ารอบมาไวขึ้นนะครับ แล้วก็รอบจะไม่สูงมากนะ โอเคนี่นะครับ ถนนโล่งๆ เดี๋ยวผมจะลองอัดให้ดูนะ ตอนนี้อยู่ที่ หกพัน รอบนะครับ ความเร็ว แปดสิบ นะครับผม อันนี้ผมแตะคันเร่งไปนิดเดียวนะ ขึ้นไป เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด นะครับ รอบยังอยู่ที่ หก หกพัน รอบเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับคือข้อดีขององศาชามที่เราทำมานะ ผมจะเปิดคันเร่งนะ อันนี้อยู่ที่ หกพัน รอบนะครับ กับความเร็ว แปดสิบ นะ ดูนะครับ อันนี้ผมแตะนิดเดียวเองนะ ไม่ได้บิดเลยนะครับ ยังอยู่ที่ หกพัน รอบนะครับผม ความเร็วขึ้นไป หนึ่งร้อย แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่ ครับ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ ครับผม ความเร็วยังอยู่ หนึ่งร้อยสิบ แต่ว่ารอบอยู่ที่ หกพัน รอบเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับผม อันนี้คือทำให้รอบเรารอบไม่สูงนะครับ แต่ว่าความเร็วเนี่ย สามารถทำความเร็วได้นะ แล้วก็แตะคันเร่งแค่นิดเดียวนะครับ เมื่อกี้ขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แตะคันเร่งไปนิดเดียวนะ โอเค น่าจะทดสอบให้ดูประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องรถเท่าไหร่นะ ก็จากการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ทดสอบให้ดูว่าก่อนกับหลังเนี่ยต่างกันยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราจะแยกไปทางรามอินทรานะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม ต้องขอบคุณช่างกิ้ง แล้วก็ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้ามาทักทาย แล้วก็ที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องสองเราเล่าเรื่องนะครับผม ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม